เทวดาดลใจให้ท่านได้มาเจอคลิปนี้ โปรดเคาะหน้าจอสองครั้งก่อนรับฟังคำแนะนำ โดยคำทำนายนี้เป็นคำทำนายภาพรวมเท่านั้น โดยมิได้เจาะจงไปถึงบุคคลหนึ่งบุคคลใดโดยเฉพาะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการตั้งหลักต้นปี พลังดาวเน้นการปรับแผน วางทิศทางใหม่ และขอให้เริ่มต้นทำสิ่งต่างๆ อย่างมีสตินะคะ วิเคราะห์ดวงรายสัปดาห์ ช่วงระหว่างวันที่ 5 ถึง 11 มกราคม 2569 ของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดี ด้านการเงิน การเงินมั่นคงดี มีเกณฑ์ได้เงินจากผู้ใหญ่ หรือผลตอบแทนจากการลงทุนระยะยาว ด้านการงาน ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน และเหมาะกับการเริ่มแผนใหม่ๆ ตั้งแต่ต้นปี ด้านความรัก คนมีคู่ความรักยังมีความมั่นคงดี คนโสดจะได้พบเจอคนจริงใจ ด้านสุขภาพ โดยรวมไม่มีปัญหาต้องหนักใจ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี เรื่องที่ต้องระวัง อย่าคาดหวังกับคนอื่นมากเกินไป อาจจะมีเหตุให้ผิดหวังได้ เคล็ดลับเสริมดวง ควรทำบุญเป็นหนังสือ หรือสื่อการเรียนรู้ให้กับเด็กด้อยโอกาส หรือตามโรงเรียนต่างๆ ที่ห่างไกล เลขมงคล 5 6 9 สีมงคล เหลือง ครีม ขอทุกท่านที่เข้ามารับฟังจงประสบแต่ความสำเร็จในทุกๆด้าน เรื่องร้ายอย่าได้บังเกิดมี ขอให้เกิดแต่เรื่องดีๆ เข้ามาในชีวิต พิมพ์สาธุเพื่อรับพลังงานดีๆ โปรดอย่าพลาดการกดกระดิ่ง กดถูกใจ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ และส่งต่อเรื่องราวดีๆ นี้ไปให้เพื่อนๆของท่าน และคนที่ท่านรัก ให้ได้รับข่าวสารดีๆ แบบนี้ไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมที่จะหมั่นทำบุญเป็นประจำ เพื่อเสริมสร้างพลังบุญให้กับชีวิตของท่าน ให้มีแต่ความเจริญยิ่งๆขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ